สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็เปิดหัวมาแบบแปลกๆนะฮะคือว่าตอนนี้ คุณปู่ทีหนึ่งผมนะครับได้ใส่ awning เข้าไปนะ awning ก็ดูสวยงามเรียบร้อยดีนะครับก็ วันนี้นะครับนะเมื่อมี awning แล้วเนี่ยอุปกรณ์เสริมสำหรับ awning อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะมา รีวิวนะครับห้องเสริมใต้ awning นะครับก็คือสำหรับนอนแคมปิ้งข้างล่างได้อีก 3-4 คนเลยนะเพราะว่าตัวนี้มันขนาด2.50 เมตรคูณ2.50 เมตรนะครับซึ่งมันเป็นขนาดที่กว้างนะครับนอนก็ได้ 4-5 คนเลยด้วยซ้ำนะห้องเสริมใต้หลังคานะหลายท่านอยากดูแล้วนะครับว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไง ไปดูกันครับ นี่นะครับผมเพิ่งก็ได้มาสดๆร้อนๆเลยนะฮะพอดีทางบริษัทส่งมาให้รีวิวนะรีวิวก็ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับห้องใต้หลังคาเป็นเวอร์ชั่นใหม่ 2022 เลยนะฮะตอนนี้ ก็ดูกันนะครับปรับปรุงอะไรกันไปบ้างนะฮะมีถุงนี่ให้มานะ ผมขออนุญาตเทออกก่อน เนื้อผ้าเนี่ยจะเป็น ผ้าค่อนข้างที่จะหนานะครับ เหมือนกับผ้าเต็นท์พวกโคแมนเลยนะแล้วก็ตัวพื้นเหมือนกันกับเต็นท์โคแมนนะครับเป็นไม่ใช่เป็นผ้าใบนะเป็นเต็นท์ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ล้างข้างในมั้งนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเอาออกก่อนนะ ถุงก็เป็นถุงซีลกันน้ำอย่างดีนะครับถุงที่เขาใส่ให้มา ตอนนี้ ทีนี้ มีอะไรมาบ้างมีตะขอให้นะครับมีสมอบกสมอบกจะเป็นแบบนี้ละ นี่นะครับจะเป็นแบบ มีหัวพลาสติกล้างเชือกนะเห็นไหม เป็นเหล็กนะครับก็ประมาณฝ่ามือหนึ่ง20 เซน15หรือ20 เซนประมาณ20 เซนได้นะครับ20 เซนได้ ตัวนี้มันเป็นของ Awning ตัวนี้นะครับเป็นตัว Black Edition นะ สมอบกให้มา 1 2 3 4 5 6 ตัวนะ6 ตัว ผมยังไม่ใช้นะครับเพราะว่าสมอบกนี่มันใช้สำหรับงานที่ อยู่ในพื้นดินนะครับพื้นดิน นี่ครับตัวเต็นท์ตัวผ้าเต็นท์เนี่ยเอามาใกล้ๆผ้าพื้นเขาจะเป็นสีนี้นะ พื้นหนาอยู่นะครับเป็นผ้าหนา แต่ว่าก่อนที่เราจะ กางเนี่ยนะครับกางในห้องใต้หลังคาเนี่ยนะ ห้องใต้ออนิ่งเนี่ยครับ พยายามขอควรมีกาวชีตนะกาวชีตก็คือ ปูพื้นก่อนสักแผ่นหนึ่งแผ่นสแลมอ่ะนะครับปูไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเอาตัวนี้ลงนะครับ เนาะ ทีนี้เรามากางกัน นะฮะอึ๊บกางออก ไม่รู้ส่วนไหนนะครับทุกท่านกับ ท่านที่ชมอยู่กับผมเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันนะมันเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับเวอร์ชั่นเก่าจะเป็นผ้าใบนะผ้าใบหนาตึกค่อนข้างที่จะหนักนะครับแล้วก็ช่วงข้อตรงข้อต่อเนี่ยระหว่างพื้นกับตัวเต็นท์เนี่ย มันรูดซิปแล้วทำให้มีปัญหาระหว่างตอนหน้าฝนนะครับน้ำมันเข้าสำหรับรถที่เตี้ยนะแต่รถที่มันสูงๆเนี่ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ก็ท่านใดที่ใช้รถสูงอยู่ก็ควร นี่นะฮะ นี่น่าจะด้านหน้านะครับด้านหน้าให้สังเกตนะครับเขาจะมีตัวนี้มามีซิปมาให้นะ แล้วก็คล้องเข้าไปเลย แต่ว่าคล้องด้านหลังก่อน ด้านหลังอยู่ไหนด้านหลัง นี่ครับ ด้านหลังจะมี มาใกล้ๆครับ ในการติดตั้งนะครับด้านหลังเราจะมีตัวนี้ นี่ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นบ้างๆอย่างเงี้ยแล้วก็ยกขึ้นมานะมันจะมีซิปนะครับมีซิปแต่ว่าด้านข้างเขาจะไม่มีที่ตีนตุ๊กแกเหมือนด้านหน้า เนี่ยครับด้านหน้าเขาจะมีตีนตุ๊กแกอย่างนี้ นะครับนี่คือด้านหน้านะให้สังเกตง่ายๆ ติดตั้งขั้นแรกค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับ เขาบอก ใช้เวลาอยู่นะใช้เวลาอยู่มันจะมีช่องอยู่ด้านหนึ่งนะครับฝั่งเดียวกันกับตัว ครับแล้วก็เอาตัวนี้ครับมาใส่กับช่องนี้นะด้านหน้าเขาจะของ Awning รุ่นใหม่ของ Black Edition เนี่ยเขาจะปิดไว้นะครับแต่ว่าเราก็เอามาสอดใส่นะ ไหนล่ะ ด้านหลังด้านหลัง ปวดหัวมันเยอะเกินไปนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่นะครับ หาทางนะครับหาทาง ให้สังเกตประตูมันจะมีประตูที่ทะลุกับ ทางที่ ประตูรถเรานะฮะเราก็เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับถ้ามี2คนให้2คนช่วยนะครับ ร้อยเข้าไปเลยนี่ครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้ อันนี้หน่อยนะ อึ๊บ เห็นไหม ต้องระวังนะครับตอนใส่เนี่ยก็พยายาม อย่าดึงมันแรงมากเดี๋ยวมันขาดนะ เพราะว่ามันคม ส่วนมากคนที่พลาดนะครับ จะพลาดเรื่องการตอนใส่นี่แหละเพราะว่าไอ้ตัวอลูมิเนียมมันคมเนาะ พื้นอลูมิเนียมมันคมนะครับ ใส่ง่ายๆนะฮะเหมาะสำหรับ รถ ออฟโรดนะครับหรือรถ ไฮแลนเดอร์ยกสูงธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือรถตู้นะไม่เหมาะสำหรับรถเก๋งนะครับรถเก๋งมันจะเตี้ยไป นะ ก็ถ้าคนเดียวก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะฮะ ขนาดผมเซียนๆนะเนี่ย งั้นต้องขอแรงละนะฮะ ค่อยๆเด้อ ไป ถ้าสองคนครับกับภรรยานะก็พอ ช่วยกันดึงนะช่วยกันดึงก็จะโอเคเลยนะครับแต่ห้องตัวนี้รู้สึกจะเป็น2เมตรคูณ2เมตรนะครับเขาส่งมาให้ผิดนะ <laughs> ต้องขออภัยนะครับตัวเต็นท์ออนิ่งของผมมันเป็น2เมตร50คูณ2เมตร50นะฮะแต่ว่ามีระหว่างห้อง2เมตรกับ2เมตรนะครับ2คูณ2แล้วก็250คูณ250นะก็วิธีการติดตั้งก็เหมือนกันเลยนะครับทีนี้เรามาใส่ด้านหน้ากัน ใส่คล้องเข้าไปแล้วเห็นไหมพยายามใช้2คนนะครับคนหนึ่งดึงคนหนึ่งไอ้ตามร่องไอ้ตัวปลายนั้นนะครับทีนี้มาใส่ด้านหน้านะครับด้านหน้าเราก็ ด้านหน้าเราก็ทำเหมือนกันนะครับเดี๋ยวย่นเดี๋ยวผมต้องย่นตัวนี้เข้าไปก่อน เพราะว่ามันเป็น ออนนิ่ง ห้องเสริมสำหรับ2เมตรเนาะ เราก็ใส่2เมตรนะครับย่นไว้ เราต้องย่นผ้า <laughs> เราก็มาใส่ตัวนี้นะครับ รูดซิปออกก่อนก็ได้นะรูดซิปออกก่อนก็ได้แล้วค่อยมาอันนี้ง่ายดี นะอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะรูดซิปออกก่อนเนาะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่จาก ปลายตัวนี้นะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ สอดเข้าไปเลย อะไรมีเนียมด้วย นี่ครับ ปลายด้านบนนะ ยัดเข้าไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อย ทีเนี้ย เราก็เอาหัวซิปนะครับ ไหนล่ะด้านหัวซิป ซิปอยู่ทางนี้ ก็มาลูดใส่นะครับ นี่เห็นไหมเห็นหัวซิปไหมครับ จับฟ้าบเข้าให้แล้วก็ลูดซิปเลยครับ ไม่ต้องกลัวมันนะฮะ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับห้อง เสร็จแล้วเราก็ดึงตึงนะฮะ ตอนใส่บอกเทคนิคง่ายๆนะครับใส่ด้านหน้าเนี่ย เราย่นตัวนี้เข้าไปก่อนย่นออนนิ่งเข้าไปก่อนนิดนึงนะครับมันจะได้ใส่ง่ายเสร็จแล้วเมื่อเรารูดซิปอะไรเสร็จแล้วเราก็ดึงตึงเลยนะครับ อึ๊บเนี่ย โอ้เขาส่ง2 คูณ 3มาให้นะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับห้อง นะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กระเสานะดึงใส่กระเสาตัวนี้ก็อาจจะ ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะเพราะว่า เอาคร่าวๆกันแล้วกันนะครับเพราะว่า สื่อสารกันผิดนะสื่อสารกันผิดกับตัว เพราะว่าตัวนี้มันเป็นห้องสำหรับ awning มันจะเป็นสเปคอย่างนี้นะผมจะบอกอย่างนี้นะครับ คือว่า awning เราเท่าไหร่นะครับเราอยากได้ห้องเสริมนั้นก็ต้องเท่ากันสมมติว่า awning 2 คูณ 2ก็ต้องห้องเสริม2คูณ2 awning 2 เมตร50คูณ2เมตร50ห้องเสริมก็ต้อง2เมตร50คูณ2เมตร50แต่ตัวเนี้ย จะเป็น2ขนานกับรถ2เมตรนะครับแล้วก็กางออกมา3เมตรนะไอตัวห้องนี้นะครับแต่ว่าผมใช้ ตัวนี้ ห้องนี้มันมาเป็น2เมตร3แต่ว่าตัวนี้มันเป็น2 2.5คูณ2.5นะครับก็คร่าวๆก็แล้วกันนะคร่าวๆก็แล้วกัน ในการ ใช้งานนะครับ ใช้งานก็นี่ เราดึงนะครับมันจะมีแม็กตัวนี้เห็นไหมมันมีตีนตุ๊กแกนะครับตีนตุ๊กแกก็เอาคล้องใส่อย่างนี้ครับคล้องใส่เสาตามจุดเลยนะทั้งหลังข้างบนทั้งข้างล่างเลยนะครับเหมือนกันนะครับมาดูภายในนะเดี๋ยวผมจะพามาดูภายในนะครับ นี่นะฮะหน้าตา ตอนที่เรา set up เสร็จเรียบร้อยนะครับสมมุติว่าตอนนี้ awning ผมมันใหญ่ไปมันกว้างแต่สั้นนะครับตัวนี้มันจะเป็นท้องช้างหน่อยก็คือว่ามันแอนนะ มันก็ต้องเป็น awning ที่ยะกลางออกมา3เมตรนะครับกลางออกมา3เมตรแต่ตัวนี้ของผมมันแค่2เมตร50นะครับแล้วก็ ความกว้างของห้องนี่ขนาดกับความกว้างตัวนี้มัน2เมตรนะครับดึงออกมานี่2เมตรไอ้3เมตรนะแต่ awning ผมมัน 2.5 คูณ 2.5 ไงมันก็เลย ไม่กลบเกลื่อนกันเท่าไหร่นะครับก็เป็นคร่าวๆกันแล้วกันนะครับสำหรับห้องเสริมนะห้องเสริมใต้ awning นะครับลักษณะเป็นแบบนี้นี่เองนะฮะ นี่ก็จะดูไม่สวยงามเท่าไหร่นะก็เพราะว่า มันไม่ลงตัวนะครับความยาวของห้องเสริมกับความยาวของ awning มันไม่เท่ากันนั่นเองนะ นี่นะครับ คร่าวๆคร่าวๆ ตรงนี้ก็จะตึงนะเพราะว่ามันจะไอตัวตะขอเนี่ยฮะไอพวกอย่างเงี้ยครับตีนตุ๊กแกอะไรอย่างเงี้ยให้มาเกาะกับราวนี่นะเกาะนี้มันก็จะจบละก็จะแน่นเปี้ยเลยนะครับ ห้องเสริมใต้หลังคานั่นเองนะเรามาดูภายในกันดีกว่านะครับซิป ตัวนี้รอบทิศทางนะฮะไม่มีตาไก่ให้นะครับ ไม่มีตาไก่ให้ในการขึงนะครับเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมอัปเดตให้กันละกันนะครับอาจจะ ใส่เองก็ได้มั้งอัดตาไก่ตามร้าน ผ้าร้านหนังอะไรก็ได้นะครับมาตั้งเสา awning อีกทีหนึ่งนะครับเสา flysheet นะก็จะเป็น terrace ออกมานิดนึงนะครับเนาะเข้าไปภายใน พื้นสูงนะครับสูงเนี่ยฮะ ภายในมาดูภายในนะฮะนี่ ภายในเขาจะเป็นเย็บหมดเลยนะครับ เย็บติดอย่างเงี้ยแล้วก็ซีลนะเขาซีลตะเข็บไว้เลยเห็นไหมฮะ ซีลตะเข็บ เนื้อผ้ากัน น้ำ100%นะครับไม่รู้ว่าความหนาเท่าไหร่แต่ว่ากันแน่นอน นะกันแน่นอนไม่ต้องห่วงนะ ความสูงข้างบนเนี่ยจะ มีเคลือบกัน UV นะครับมีเคลือบกัน UV ให้อีกชั้นหนึ่งหน้าต่างมี4บานเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถ รูดซิปแล้วก็ไป ตรงประตูเราได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูกันแล้วกันนะเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะผมทำให้ดูละครับนี่นะครับก็เหมาะสำหรับรถตู้ด้วยนะ <laughs> หรือรถกระบะทั่วไปรถเก๋งก็ได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยห้องใต้หลังคาเนี่ยมัน fix ตายตัวคือความสูงเนี่ยมัน fix ตายตัวแนะนำอยู่รถตู้รถออฟโรดนะครับหรือรถไฮแลนเดอร์กระบะยกสูงก็ได้นะครับด้านหลังเขาเนี่ยจะเป็นเปิดอย่างเงี้ยเห็นไหมเปิดแล้วสามารถขึ้นไปในรถก็ได้นะเห็นไหมครับนี่ผมก็ขึ้นมา นั่งเป็นครอบครัวนะครับนี่ตรงนี้ก็นอนได้นะครับนอนได้ 3-4 คนเลยนะห้องตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาในรถก็นอนได้อีก 3-4 คนนะครับเปิดแอร์เย็นๆฉ่ำๆได้เลยนะไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า เนื้อที่อย่างเงี้ยมันเปิดทะลุกันได้นะครับตรงนี้เราก็หา แม่เหล็กเนาะข้างล่างแม่เหล็กเอามาเย็บ แปะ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 ใส่นะครับตรงนี้ก็เอาแม่เหล็กแผ่นแม่เหล็กครับ เย็บเย็บเย็บใส่มันก็อยู่แล้วนะ ก็ไม่มีแมงไม่มีอะไรด้านบนก็ห้อยไว้อย่างนั้นนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหม ก็สามารถนอนได้แล้วนะ แอร์ก็เปิดแอร์ในรถได้นะครับ camper นะครับเหมาะสำหรับรถตู้นะครับรถตู้นี่โอ้โหเด็ดเลยนะครับนี่เอาเป็นตัวอย่างเลยเห็นไหม นะฮะท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถามผมได้นะครับหรือ dealer ใกล้บ้านท่านนั่นเองนะครับมีทั่วประเทศนะครับ dealer สำหรับห้องใต้หลังคานะครับห้องใต้ awning นะครับห้องเสริม awning นะนี่เห็นไหมครับ ห้องเสริม awning สวยๆหรูๆจุจ๊ะจุจ๊ะนะฮะ ก็ ดูดีเลยดูดีเลยนะครับห้องเสริมเนี่ยเห็นไหมฮะ สวยงาม ตัวนี้มันมีตั้งแต่ขนาด2คูณ2 2คูณ3นะครับคือขนาดกับรถนะไอ้เลขตัวแรกนี่คือขนาดกับรถ2คูณ3 2เมตร50คูณ2เมตร50 3เมตรคูณ3เมตรนะครับก็หรือ2เมตร50คูณ3ก็มีนะครับก็ลองโทรมาสอบถามมันหลายราคาด้วยนะครับแล้วก็มีหลายรุ่นนะครับรุ่นนี้อาจจะมี 2-3ไซส์หรืออีกรุ่นเก่าอาจจะมี 2-3 ไซส์ก็โทรมาสอบถามได้นะครับมีทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่ารุ่นเก่าจะเป็นผ้าเหมือนกันนี่แหละครับแต่ว่าตัวพื้นจะเป็นผ้าใบหนาตึกเลยนะครับสำหรับสายออฟโรดนะครับรถสูงๆเท่านั้นเพราะว่ารถเวลา ถ้าเป็นรถเตี้ยเนี่ยพวกนี้มัน จะตกอยู่ต่ำเพราะว่าไอ้ตัวผ้าใบกับ เต็นท์เนี่ยมันจะเป็นรูดซิปไงครับถ้าเป็นรถสูงเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ถ้ารถเตี้ยเนี่ยน้ำจะเข้าได้นะครับเพราะว่าไอ้ตัวซิปมันนอนอยู่กับพื้นนั่นเองนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันตอนนี้ก็โมเดลนะครับเป็นโมเดลท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ทั้งวิธีติดตั้งนะง่ายๆนะครับถอดก็คอนเซ็ปต์เหมือนกันนะครับถอดก็คือว่าเราถอดนี่เลยนะ awning เรามีอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ถอดนี่เลยครับถอดรูดซิปออกนะครับแล้วก็เก็บเข้าไปแค่นั้นเองนะครับไม่มีปัญหาแล้วก็พับพับพับเหมือนเต็นท์พื้นเราปกติก็เหมือนกับเต็นท์พื้นเลยตอนนี้นะครับแต่ว่าโครงสร้างมันแข็งแรงกว่านั่นเองนะมันไปกับรถได้นะครับ นี่ สำหรับรถ เหมาะสำหรับรถแวนรถเก๋งไม่เหมาะนะครับรถแวน พวกปาเจโร่ฟอร์จูเนอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเทอร่าอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็กระบะไฮแลนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันมีความสูงรถเก๋งก็ใส่ได้นะถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับใส่ได้แต่ว่ามันจะเป็นแบบย้วยๆหน่อยพื้นมันจะกองๆหน่อยเนาะก็ตามบอกกันตรงๆนะครับมีหลายไซส์โทรมาสอบถามผมได้นะครับ 089-722-9744 นะตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ผ้ารู้สึกจะดีนะครับแต่ว่าไม่มีตาไก่นะไม่มีตาไก่เย็บมาก็ไปเย็บเองนะครับไปเย็บเองนะ น่าจะมีตาไก่นะครับก็เดี๋ยวผมลองโทรหาทางบริษัทใหญ่ดูอีกทีหนึ่งว่าเย็บตาไก่ให้หน่อยนะเย็บตาไก่ให้หน่อยก็ดีมากเลยนะถ้าจะมีตาไก่เพราะมันจะได้ปัก อีกอย่างหนึ่งมัน ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยมันม้วนม้วนม้วนขึ้นไปใช่ไหม คนใช้จริงนะม้วนขึ้นไปเวลาฝนตกมันก็สาดใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรามีตาไก่เนาะมีตาไก่เราไม่ต้องปักก็ได้แต่เราดึงออกมานิดนึงอ่ะ ให้มันมีอากาศถ่ายเทมันก็ไม่อึดอัดนะครับประมาณนี้นะสำหรับ ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับออปชั่นเสริมตัวนี้ไม่ถึงหมื่นราคาไม่ถึงหมื่นนะครับห้องเสริมล่างแต่ว่าค่ารวมเป็นเซ็ตมันก็หมื่นนิดๆแหละนะ <laughs> เพราะมันทุกท่านต้องมี awning ก่อนนะต้องมี awning ก่อนแล้วก็ค่อยมีห้องนี้หรือจะไป DIY เอาก็ได้นะครับไป DIY เอาก็ได้นะครับเป็นห้องเสริมนะเป็นห้องเสริมประมาณนี้ก็แล้วกัน จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับการ review ห้องเสริมใต้หลังคามาใหม่นะครับเวอร์ชันใหม่เจ๋งกว่าเดิมนะครับเจ๋งกว่าเดิมเพราะว่าผ้ารู้สึกตัวนี้จะดีกว่าเดิมนะ ผ้าหนากว่าเดิมนะครับ ผ้าเป็นผ้าหนากว่าเดิมนะแล้วก็ตัวพื้นปรับใหม่เป็นผ้าหนากว่านี้นิดนึงนะครับแล้วก็มีเคลือบการจะยิงเหมือนกับเต็นท์พื้นทั่วไปเลยนะครับเหมือนเต็นท์พื้นพวกกลุ่มโคแมนนั่นเองนะครับก็หนาอยู่นะครับหนาอยู่กันแต่ว่ามันเป็นผ้านะแนะนำก่อนที่จะกางเนี่ยให้กาง ground sheet ก่อนหรือผ้าสแลมกางลงพื้นก่อนแล้วค่อยเอาตัวนี้กางนะครับมันถึงจะช่วย save นะครับมันไม่เหมือนผ้าใบนะครับไม่เหมือนผ้าใบประมาณนี้ก็แล้วกันมาถ้าใครสนใจก็ 0897229744 หรือ dealer ใกล้บ้านท่านนั่นเองนะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับเนาะ ก็จบแล้วประมาณนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย